สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ ช่อง YouTube ก็ไทยนิยมคามสวยนะคะ ไม่ใช่ไทยนิยมคามสวย ไม่ใช่ไทยนิยมผ้าผ้าคามสวยนะคะ หลายคนมีแต่บอกว่าไทยนิยมผ้าคามสวยไม่ใช่นะ ไทยนิยมคามสวย แม่สวยสกลนครนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด โอ้วันนี้นะคะ ยังไม่ได้ไล่จัดของให้ เอฟ ซี เลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ฝนตกแรงมาก ฝนตกหนักมากนะคะ แล้วคุณแม่ก็ อะไรก็ไม่รู้ติดงานหลายหลายอย่างลุกขึ้นได้แล้ววันนี้ลุกขึ้นได้แล้วทำงานได้แล้วนะคะ วันนี้ก็เริ่มจัดของแล้วนะคะ เพิ่งได้เจ้าแรกนะคะ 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 ของของวันนี้ก็น่าจะจัด วันนี้จัดแล้วก็ส่งไม่ได้นะคะ เป็นวันอาทิตย์ขนส่งหยุดแล้วไปพักนึงขนส่งขนส่งหยุดแล้วนะคะ ตอนนี้ คุณแม่น่าจะแพ็คของช่วงกลางคืนนะคะ แพ็คของช่วงกลางคืนแล้วก็จะส่งพรุ่งนี้นะคะ ถ้ายังไงยังไม่เห็นทักทายไปเรื่องโอนเงินค่ะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าเราทำงานน้อยคนนะคะ คุณพ่อก็ไป คุณพ่อต้องไปธุระข้างนอกนะคะ คุณพ่อ เป็นม้าเร็วไปข้างนอกให้กับคุณแม่นะคะ แต่ว่าของทุกท่านที่เอฟมานะคะ ของทุกท่านที่เอฟมาของชาวบ้านได้ทุกคนเลยนะคะ ได้ทุกคนเลย เดี๋ยวคุณแม่สวยกำลังจัดนะคะกำลังตามจัดนะคะกำลังตามจัดนะคะ หลายคนก็เป็นห่วงคุณแม่ค่ะ คุณแม่เมื่อวานไม่สบาย วันนี้ก็เขาเรียกว่าลุกได้ก็ทำงานเลย ชีวิตมีแต่การทำงานนะคะ ชีวิตมีแต่การทำงานนะคะ ลุกขึ้นได้ก็ทำงานเลยนะคะ เดี๋ยว วันนี้จะทำเจ้าใหญ่ๆสองสามเจ้านะคะ ก็น่าจะค่ำก่อนเพราะว่ามีแต่เจ้าใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ฉี่บ่อยค่ะ ฉี่บ่อย เยี่ยวบ่อย เมื่อคืนคุณแม่ไปหาหมอเกือบไม่ทันนะคะ วิ่งไปหาคลินิกหมอ คลินิกหมอก็กำลังจะปิดพอดีเลย ก็เลยขอคุณหมอช่วยรักษาให้หน่อยค่ะ ไม่สบายนะคะ คุณหมอก็เป็นคุณหมอที่เคยดูแลเราประจำนะคะ ก็เลยอ่ะก็ดูแลคุณแม่นะคะ ให้ฉีดยา ฉีดยาเข็มหนึ่ง แล้วก็ให้ยามาทานนะคะ คุณหมอก็บอกว่า ให้ดูแลตัวเองนะคะ ไม่ ไม่กั้นฉี่นะคะ ถ้าปวดฉี่ก็ไปเลยนะคะ ไปเข้าห้องน้ำเลยนะคะ ไปเข้าห้องน้ำเลย วันนี้คุณแม่จะโพงแล้วก็จะจัดของนะคะ ให้กับ เอฟ ซี นะคะ ได้เท่าไหร่ได้เท่านั้นนะคะ สำหรับท่านใดที่โอนเงินแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ คุณแม่ไล่จัดพรุ่งนี้จัดให้หมดแน่นอนนะคะ เพราะว่าวันอังคารเราก็จะขึ้นไลฟ์นะคะผ้าแปรรูปนะคะ ยังไงต้องจัดให้เสร็จวันอังคารนะคะ วันวันวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ต้องจัดให้เสร็จทั้งหมดเลยนะคะ จัดให้หมดทั้งหมดเลยนะคะ การทำงานครูดาเป็นคนแพ็คนะคะ วันนี้คุณพ่อไม่อยู่นะคะ ครูดาเป็นคนแพ็คนะคะ แพ็คอย่างเดียวนะคะครูดาเป็นคนแพ็ค ผ้าที่กองอยู่นั้นเป็นผ้าของ เอฟ ซี ทั้งหมดเลยนะคะ ยังไม่ได้จัดให้นะคะ ของที่ออกจากร้านเราจะโพงให้ก่อนนะคะ เราจะโพงให้ก่อนออกนะคะ เพราะว่า ถ้าไม่โพงไปอยู่กับ เอฟ ซี มันจะลุ่ยนะคะ มันจะไม่สวย อยู่หลังบ้านคนเดียวขออนุญาตไม่ใส่แมส ไม่ใส่แมสนะคะ ผ้าสวยมากค่ะ ผ้าสวยมาก ผ้าของคุณจันทาสวยมาก สวยมากค่ะ สวยสวย ซื้อแล้วคุ้มค่ะ ชุดละพันซื้อแล้วคุ้ม คุ้มมากๆเลย ครับท่านอยู่มาลูก เดี๋ยวแม่ไปพับซอย สวยมากเลยนะคะ สวยสวย ตอนนี้กำลังจัดของน้องอีฟอยู่นะคะ สวยมากเลยค่ะ ผ้าสวยมาก ผ้าสวยมากนะคะ จะคุยแล้วลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสอง
สิบสามสิบสี่สิบห้า ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ครบพอดีเลย ครบแล้วใช่ไหม สิบห้าชิ้น
อืม
ครบยัง
สี่ห้าหกเจ็ด แปด สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบหนึ่ง
เดี๋ยวไปหาอีกชิ้นหนึ่ง คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ